หลวงพ่อช่อสมภารวัดพรหมบุรีได้รับการบอกเล่าจากพระเจริญว่า จะครองกาสาวพัสไปจนตลอดชีวิตก็อนุโมทนา ท่านมองไกลไปกว่านั้นว่าในอนาคต ภิกษุรูปนี้ต้องได้เป็นสมภารเป็นเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอไปจนถึงเจ้าคณะจังหวัด และจะช่วยจรรโลงพระศาสนาให้วัฒนาสถาพรสืบไป หลวงพ่อครับ ผมจะมาขออนุญาตไปเรียนวิชากับอาจารย์เชย ศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อศุข วัดคลองมะขามเฒ่าครับ เขาเล่าลือกันว่า ท่านเก่งมาก สามารถใช้คาถาอาคม ช่วยเหลือญาติโยมให้พ้นทุกข์พ้นร้อน มาเป็นร้อยเป็นพันรายแล้ว ผมอยากเป็นอย่างท่านบ้าง พระเจริญกราบเรียนหลวงพ่อช่อในเย็นวันหนึ่ง เป็นความคิดที่ดีทีเดียว ฉันขอสนับสนุน ถ้าท่านมีคาถาเรียกเงินเรียกทอง ก็ขอเรียนจากท่านด้วยนะ ฉันกำลังคิดว่า จะสร้างโบสถ์สักหลัง เห็นว่าต้องใช้เงิน40 หมื่น เงินมากมายขนาดนั้น ฉันไม่มีปัญญาที่จะหาคนเดียวได้ เอาเป็นว่า ฉันขอมอบหน้าที่ การสร้างโบสถ์ให้เธอรับผิดชอบก็แล้วกัน ฉันเองก็จะช่วยบอกบุญญาติโยมเขา พระหนุ่มรู้สึกยินดีที่ท่านสมภารอนุญาตให้ไปเรียนวิชา ขณะเดียวกันก็รู้สึกหนักอกหนักใจ ในภาระใหญ่หลวงที่ได้รับมอบหมาย กระนั้นก็กราบเรียนหลวงพ่อช่อว่า ผมจะพยายามจนสุดความสามารถครับ ส่วนเรื่องคาถาเรียกเงินเรียกทอง ถ้าอาจารย์เชยท่านมี ผมก็จะขอเรียนจากท่าน ผมจะเดินทางพรุ่งนี้เลยนะครับ เรียนจบแล้ว จึงจะกลับมาช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์ รู้สึกว่าเธอจะใจร้อนเหมือนเดิมนะ แต่นั่นเป็นธรรมดาของคนหนุ่ม ตอนฉันอายุเท่าเธอ ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เอาละเธอจะไปพรุ่งนี้ก็ได้ ถ้ายังเรียนไม่จบ ให้กลับมาจำพรรษาที่วัดนี้ ออกพรรษาแล้วค่อยไปเรียนต่อ เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจครับ ผมจะพยายามเรียนให้จบก่อนเข้าพรรษา ท่านตั้งใจว่าเมื่อออกพรรษาจะได้จาริกไปแสวงหาวิชาความรู้กับอาจารย์องค์อื่นๆต่อไป คืนนั้นพระเจริญนอนคิดเรื่องที่จะหาเงินมาสร้างโบสถ์ ท่านนึกถึงทอง32บาท ที่ยักยอกมาจากป้าเหรียญ ตั้งใจว่าจะขายเพื่อนำเงินมาสร้างโบสถ์ แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ เห็นว่าเวลานี้ราคาทองคำ บาทละ1ชั่ง32บาท ก็จะได้เงินมา32ชั่ง แต่ เงิน32ชั่งนี่มันกี่บาทหนอ ท่านจัดการบวกลบคูณหารในใจ คิดอยู่ค่อนข้างนานก็ยังหาคำตอบไม่ได้ นึกเสียดายที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนในวัยเด็ก จะได้คิดเก่งๆ เหมือนลูกคนจีนในตลาด พระหนุ่มรู้สึกรำคาญตัวเอง จึงลุกขึ้นจุดตะเกียง หาสมุดดินสอมา คิดราคาทอง32บาท ไม่นานก็ได้คำตอบ โถเอ้ย ได้แค่ 2,560 บาทเท่านั้นเอง ราคาโบสถ์ตั้ง 40 หมื่น ต้องหาอีกเท่าไหร่นะ ท่านจัดการบวกลบคูณหารอีก โดยเขียนลงในสมุด โอ้โห ยังต้องหาอีก 39 หมื่น กับ 7,440 บาท พลันท่านก็คิดถึงแหวนเพชรที่แม่ประยงให้ เคยนำไปคืนเจ้าของตอนที่กลับจากวัดหนองโพใหม่ๆ แต่แม่ประยงเธอไม่ยอมรับคืน นอกจากนี้ยังขอร้องให้ท่านเก็บไว้เป็นที่ระลึก คิดว่ากลับจากวัดมะขามเฒ่าแล้ว ท่านจะไปพูดกับแม่ประยง เรื่องที่จะขายแหวนเพชรเพื่อนำเงินมาสร้างโบสถ์ เพราะเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับท่าน ของมีค่าย่อมไม่สมควรแก่สมณะ ก่อนเข้าพรรษา15วัน พระเจริญก็เรียนจบวิชาคาถาอาคมต่างๆ จากอาจารย์เชย ศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อศุขวัดคลองมะขามเฒ่า อาจารย์เชยอยู่กับหลวงพ่อศุขมาหลายปี หลวงพ่อศุขได้ถ่ายทอดวิชาให้อาจารย์เชย ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ในปี 2466 พระเจริญรู้สึกประทับใจในความเมตตาของอาจารย์เชย เพราะนอกจากท่านจะได้รับถ่ายทอดวิชาความรู้ มาจากหลวงพ่อศุขได้ทั้งหมดแล้ว ยังมีอัธยาศัยดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความจริงใจกับทุกคน แม้จะมีความรู้เทียบเท่าหลวงพ่อศุข แต่ท่านก็ไม่เคยคุยโวโอ้อวด ช่างผิดกับหลวงตาอุ้ยวัดหนองโพ ราวขาวกับดำ วิชาที่พระเจริญชอบอกชอบใจมากคือเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อ และเสกผ้าอาบน้ำฝนให้เป็นกระต่าย ท่านเรียนได้อย่างรวดเร็วเพราะได้ฌานมาก่อน การเรียนอิทธิปาฏิหาริย์นั้น จะต้องสำเร็จฌานเสียก่อน หากไม่ได้ฌานก็เรียนไม่ได้ นอกจากสองวิชานี้แล้วท่านยังได้เรียนมายาสาไถต่างๆ ซึ่งบางอย่างก็คงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่มากนัก และหากใช้ไม่เป็นก็อาจเกิดโทษได้ พระเจริญเป็นคนฉลาด ท่านจดจำคำสอนของหลวงพ่อเดิมที่ว่า ผู้ใหญ่ให้อะไรต้องรับไว้ก่อน ดังนั้นจึงเรียนรู้ทุกอย่างที่อาจารย์เชยสอน จากนั้นก็จะฝึกฝนให้ชำนาญ โดยมีอาจารย์เชยคอยช่วยเหลือ ท่านรวบรวมความรู้ทั้งหมดไว้ เพื่อจะนำมาพิจารณาว่า อะไรควรนำมาใช้ อะไรไม่ควร เช่นวิชาเสกผ้าอาบน้ำฝนให้เป็นกระต่ายนั้น ท่านเห็นว่าไม่มีประโยชน์ และจะไม่นำไปสอนญาติโยม ผ้าอาบน้ำฝนกลายเป็นกระต่ายได้ด้วยอำนาจของพลังจิตก็จริง แต่มันก็เป็นไปได้ชั่วประเดี๋ยวเดียว เพียง5 นาทีให้หลัง มันก็กลายเป็นผ้าอาบน้ำฝนตามเดิม นำไปแกงกินเป็นอาหารก็ไม่ได้ จึงไม่มีประโยชน์อันใด ส่วนวิชาเสกผลมะตูมให้คนท้องกินจะได้คลอดลูกง่ายนั้น ท่านคงจะนำไปใช้กับหญิงครรภ์แก่ ด้วยเคยรู้มาแล้วว่า ความทุกข์ของหญิง ยามคลอดบุตรนั้น สาหัสสากรรจ์เพียงใด อาจารย์ครับ ท่านสมภารสั่งผมมาว่าให้ขอคาถาเรียกเงินเรียกทองจากอาจารย์ด้วยครับ พระเจริญกราบเรียนอาจารย์เชยหลังจากเรียนวิชาอย่างอื่นจบแล้ว สมภารเธออยากได้เงินได้ทองไปทำไมล่ะ หรือคิดว่า จะสึกออกไปมีเมีย อาจารย์เชยถามยิ้มยิ้ม เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ สมภารบางรูป อายุตั้ง67 ปี มีเงินเก็บมากเพราะบวชมาหลายพรรษา จึงลาสิกขาไปได้เมียสาว เข้าตำรา พอมีเงินมีทองก็คิดจะครองคฤหัสถ์ เมื่อเงินหมดก็ถูกเมียทิ้ง หมดทางทำมาหากิน ต้องบากหน้ากลับมาพึ่งพระศาสนาอีก ครั้นจะไปทำไร่ไถนาเหมือนชาวบ้านเขาก็ทำไม่ไหว เพราะสังขารไม่อำนวย พูดตามภาษาชาวบ้านก็คือ แก่เกินแกงเสียแล้ว ท่านคงไม่คิดจะสึกกระมังครับ พระหนุ่มใช้คำว่าคง เพราะถ้าหลวงพ่อช่อเกิดสึกขึ้นมา ท่านจะได้ไม่เสียหน้ามากนัก ถ้าไม่คิดจะสึกแล้วจะอยากได้เงินได้ทองไปทำไม ท่านจะนำไปสร้างโบสถ์ครับอาจารย์ ท่านบอกผมว่าโบสถ์ที่ท่านจะสร้างนี้ราคาตั้ง40 หมื่น พระเจริญกราบเรียนตามตรง วัดพรหมบุรีไม่มีโบสถ์หรอกหรือ มีครับอาจารย์ แต่มันเก่าและทรุดโทรมมาก อายุตั้งร่วม100 ปีแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งมันก็สร้างด้วยไม้ ท่านสมภารท่านอยากได้โบสถ์ปูนแบบสมัยใหม่ครับ ทำไมเธอไม่แนะนำให้ท่านบูรณะของเดิมใช้ล่ะ ทำไมจะต้องสร้างใหม่ ให้เสียเงินเสียทองมากมายอย่างนั้น อาจารย์เชยพูดเสียงตำหนิ มันผุจนบูรณะไม่ไหวแล้วครับอาจารย์ ผมเองก็เห็นด้วยกับท่านสมภารว่า ถ้าเป็นโบสถ์ปูนจะอยู่ได้นานกว่า ปลวกจะไม่กินเหมือนโบสถ์ไม้ อาจารย์โปรดให้คาถาเรียกเงินเรียกทองแก่ผมด้วยเถอะครับ ภิกษุวัย80 เศษยกถ้วยน้ำชาขึ้นจิบแล้วจึงว่า คาถาเรียกเงินเรียกทอง ไม่มีหรอกคุณเจริญ ความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นผลมาจากการบำเพ็ญทานบารมี เป็นของเฉพาะตน ให้กันไม่ได้ ซื้อขายก็ไม่ได้ ถ้ามีคาถาที่ว่ามาแล้วก็ คงไม่มีคนจนหรอกจริงไหม จริงครับอาจารย์ผมก็ลืมข้อนี้ไป ถ้าเช่นนั้นผมก็อยากให้อาจารย์ช่วยตรวจสอบดูว่า อย่างผมเนี่ยมีกุศลพอจะสร้างโบสถ์สำเร็จไหมครับ แน่นอน เพราะเธอสร้างสมทานบารมี มาตั้งแต่ครั้งอดีตชาติ ในชาตินี้ ก็จะได้สืบต่อกุศลนั้นอีก โบสถ์ของเธอจะสร้างเสร็จภายใน2 ปี หลังจากนั้นเธอก็จะได้สร้างโบสถ์อีกหลายหลัง เงินทองจะไหลมาเทมา ด้วยผลแห่งทานบารมีของเธอ อาจารย์เชยทำนายทายทัก ถ้าเช่นนั้นผมก็ค่อยโล่งใจ แต่ที่อาจารย์ว่าผมจะสร้างโบสถ์อีกหลายหลังนั้นคงเป็นไปไม่ได้ แค่หลังเดียวก็ตั้ง40 หมื่นแล้ว ได้สิ ฉันดูหน้าเธอแล้ว อย่าว่าแต่เงิน40 หมื่นเลย ต่อไป เงินเป็นร้อยหมื่นพันหมื่นเธอก็หาได้ เอาล่ะ ยังไม่ต้องเชื่อที่ฉันพูด ไว้ให้มันเกิดขึ้นจริงๆซะก่อนแล้วค่อยเชื่อ ไม่เป็นไรครับ ผมเชื่อไว้ล่วงหน้าก็ได้ ใครๆก็พูดกันว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ ผมก็มั่นใจเช่นนั้น เธออย่าเชื่อง่ายนักเลย คนเชื่อง่ายนะสอนยาก แต่คนเชื่อยากกลับสอนง่ายจำเอาไว้ อาจารย์พูดเหมือนหลวงพ่อเดิมเลยครับ อะไรที่เป็นความจริง ไม่ว่าใครจะเป็นคนพูด มันก็ต้องจริงอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ เงียบกันไปครู่หนึ่ง ภิกษุหนุ่มก็ถามขึ้นว่า อาจารย์รู้จักหลวงพ่อช้างหรือเปล่าครับ หลวงพ่อช้างเจ้าอาวาสวัดตึกราชานะครับ ทำไมจะไม่รู้จักล่ะ หลวงพ่อช้างท่านเป็นพระปฏิบัติที่เคร่งมาก ท่านเหาะได้จริงหรือเปล่าครับ จริง เพราะท่านสำเร็จฌานสมาบัติและได้อภิญญา อาจารย์เชยตอบ เพราะหลวงพ่อศุขอาจารย์ของท่าน เล่าเรื่องของหลวงพ่อช้างให้ฟังหลายครั้ง แล้วอาจารย์เหาะได้หรือเปล่าครับ เพราะอาจารย์ก็สำเร็จฌานสมาบัติ อย่าให้ฉันตอบเลย ฉันไม่ต้องการอวดอุตริมนุสธรรม มันเป็นอาบัติโทษ พระเจริญจึงกลับไปพูดถึงหลวงพ่อช้างว่า โยมยายของผมเล่าว่า หลวงพ่อช้างท่านเคยเหาะไปป่าหิมพานต์ ไปพบมักกะลีผลด้วย มักกะลีผลมีจริงหรือครับ ถ้าเธอไม่เชื่อ จะลองไปพิสูจน์ก็ได้ แต่เธอจะต้องฝึกฝนให้ฌานแก่กล้ากว่านี้ เอาละ ฉันจะไปสรงน้ำแล้ว มีอะไรก็ค่อยคุยกันวันหลัง วันนี้เอาไว้แค่นี้ พระเจริญจึงกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง แล้วลุกออกมา กลับจากวัดคลองมะขามเฒ่าแล้ว พระเจริญได้ไปที่บ้านแม่ประยง เพื่อขออนุญาตขายแหวนเพชร นำเงินมาสร้างโบสถ์ แม่ประยงยังคงยืนยันที่จะให้ท่านเก็บไว้เป็นที่ระลึก แต่ก็ได้ออกปากว่าจะถวายเงินสร้างโบสถ์200 ชั่ง ซึ่งมากกว่าราคาแหวนเสียอีก ภิกษุหนุ่มจึงจำต้องเก็บแหวนวงนั้นไว้ต่อไป ก่อนเข้าพรรษา3 วัน หลวงพ่อช่อได้เรียกพระเจริญไปสั่งการว่า พรุ่งนี้ช่วยไปเรียรายเงินกับข้าวสารที่สุพรรณบุรีด้วยนะ ฉันเตรียมคน เตรียมเรือไว้เรียบร้อยแล้ว เรือออกกี่โมงครับหลวงพ่อ ถ้าจะให้ดี ฉันเช้าเสร็จก็ไปเลย คอยไปฉันเพลเอาข้างหน้า หลวงพ่อไปด้วยหรือเปล่าครับ ฉันจะไปให้หนักเรือทำไม เธอไปรูปเดียวก็พอแล้วก็มีเด็กรุ่นหนุ่มอีก3 คน หนึ่งทำหน้าที่ขับเรือ อีกสองคน คอยยกข้าวสารที่ญาติโยมเขาถวาย ทั้งข้าวสารทั้งเงิน ก็คงจะตกหลายช่าง เด็กที่ไปด้วยเขารู้ทางดีหรือเปล่าครับ ผมกลัวจะไปหลงเกิดกลับวัดไม่ถูกโบสถ์หลวงพ่อไม่เสร็จนะครับ ท่านแกล้งยั่ว ทำไมจะไม่เสร็จในเมื่อหลวงพ่อศุขท่านว่าเสร็จ ก็ต้องเป็นไปตามคำท่าน ฉันเชื่อในวาสนาบารมีของเธอ สมภารป้อนลูกยอ พระหนุ่มจึงยอตอบว่า ผมก็เชื่อในวาสนาบารมีของหลวงพ่อว่า หลวงพ่อมีความสามารถที่จะใช้ผมทำงานให้หลวงพ่อได้สำเร็จ เป็นคำเยินยอที่หลวงพ่อช่อไม่ชอบใจนักจึงพูดตัดบทว่า เอาเถอะกลับไปเตรียมการได้แล้ว คืนนั้นพระเจริญจึงตั้งจิตแผ่เมตตา ไปยังญาติโยมที่ตั้งบ้านเรือนอยู่สองฝั่งฟากที่เรือจะแล่นผ่าน ท่านสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ พาหุงมหากา แล้วปิดท้ายด้วยกรณียเมตตสูตร9จบ จากนั้นจึงจำวัดเพื่อจะตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย